หลวงพ่อคงธรรมโชติท่านเกิดเมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ณ ตำบลบางสำโรง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โยมบิดาชื่อเกต โยมมารดาชื่อนางทอง อยู่นามสกุลเดิมคือจันประเสริฐ เล่ากันว่าท่านเกิดในเรือนแพซึ่งเรือนหลังนี้มีอาถรรพ์ คือถ้าใครถือกำเนิดในห้องเล็กที่ใต้เรือนจะต้องเป็นผู้ชาย และครองเพศเป็นพระตลอดชีวิต ซึ่งหลวงพ่อทิมวัดเหมืองใหม่ก็เกิดในเรือนนี้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้าหลวงพ่อทิมก็มีคนเกิดในเรือนหลังนี้ ซึ่งดำรงอยู่ในสมณเพศตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ต่อมาโยมบิดามารดาของหลวงพ่อคงได้ซื้อเรือนนี้มาอีกทอดหนึ่ง พออายุได้สิบสองปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร เพื่อเล่าเรียนอักษรไทยและขอม ต่อมาเมื่อมีอายุได้สิบเก้าปี ท่านได้ลาสิกขาบทเพื่อไปช่วยบิดาและมารดาของท่านประกอบอาชีพ ครั้นเมื่อมีอายุครบ ยี่สิบ ปี โดยบริบูรณ์ ท่านได้อุปสมบท ณ วัดเหมืองใหม่เมื่อวันศุกร์ขึ้นหกค่ำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีพระอาจารย์ด้วงเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจุ้ยเป็นพระกรรมวาจารย์ พระอธิการทิมวัดเหมืองใหม่ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พร้อมพระในที่ประชุมสงฆ์ ยี่สิบห้า รูป เมื่ออุปสมบทแล้วได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมโชติแปลว่าผู้รุ่งเรืองในธรรม เมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้ศึกษาคัมภีร์มูลกัจจาย ซึ่งเป็นตำราเรียนบาลีไวยากรณ์ในสมัยโบราณ มีความลึกซึ้งมากเต็มไปด้วยสูตรสนธิต่างๆ หลวงพ่อคงท่านศึกษาพระคัมภีร์นี้กับพระอาจารย์นก ซึ่งเป็นอุบาสกในละแวกนั้นเป็นเวลา สิบสาม ปี จนมีความคล่องแคล่วสามารถแปลธรรมบทตลอดจนคัมภีร์ต่างๆได้ นอกจากนี้หลวงพ่อคงท่านยังสนใจการศึกษาพระเวทวิทยาคม โดยท่านได้ศึกษากับปรมาจารย์ชื่อดังเริ่มแรกท่านได้ศึกษาคัมภีร์นี้กับพระอาจารย์ด้วง ซึ่งท่านเชี่ยวชาญการลบผงวิเศษเป็นที่นับถือในสมัยนั้น ท่านได้เล่าเรียนกับหลวงพ่อตาดวัดบางวันทองในยุคนั้นไม่มีใครรู้จักหลวงพ่อตาด เพราะท่านเป็นพระเถระผู้ที่มีวิทยาคมอันแก่กล้า โดยเฉพาะวิชาณปัตตลอดของท่าน นับว่าเป็นยอดขนาดที่ว่าสามารถเป่าศีรษะทะลุถึงกระดานนั่งได้วิชานี้ หลวงพ่อทองสุข ก็ได้ไปร่ำเรียนมา หลวงพ่อคงยังได้ไปศึกษากับหลวงพ่อรุ่น วัดช้างเผือกผู้เชี่ยวชาญในพระกรรมฐานท่านนั่งสมาธิยามมรณภาพ พระสมัยก่อนเวลาใครจะออกรุกขมูลต้องไปขอให้หลวงพ่อคุมให้ ในพรรษาที่สิบเก้าท่านอาพาธจึงได้หยุดพักผ่อนไปศึกษาเล่าเรียน แต่ท่านหันมาสอนสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้กับลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้หลวงพ่อคงท่านยังเอาใจใส่การดูแลก่อสร้างเสนาสนะ เนื่องจากหลวงพ่อมีฝีมือในเชิงช่าง ในเบื้องต้นของหลวงพ่อ ได้ซ่อมแซมหอไตรที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมให้มีสภาพที่ดีขึ้น พร้อมกับนั้น ท่านได้สร้างปั้นพระป่าเลไลด้วยฝีมือของท่านเอง ในพรรษาที่ ยี่สิบเอ็ด ชาวบ้านได้อาราธนาหลวงพ่อคงให้ไปรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม ซึ่งในขณะนั้นในวัดบางกะพ้อมไม่มีวัดปกครองและวัดก็อยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรม หลวงพ่อท่านตกลงรับคำอาราธนา หลวงพ่อคงธมมโชติ ท่านได้อาพาธด้วยโรคชราเนื่องจากว่า ท่านมีงานอยู่หลายอย่างต้องทำเพราะเป็นกิจของสงฆ์ ทั้งผลงานการสร้างพระพุทธรูปการสร้างวัตถุมงคล จึงทำให้ท่านไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลย จนภายหลังเป็นเจ้าอาวาสบริหารวัดรับภาระมากแล้ว ในเดือนสี่ของทุกๆปี ท่านจะไปปักกลดในป่าช้าข้างวัดเป็นเวลาราวหนึ่งเดือน เรียกกันว่ารุกขมูลข้างวัด โดยถือว่าเป็นการชำระจิตใจให้สะอาด หลังจากมายุ่งกับเรื่องทางโลกเกือบทั้งปีวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ขณะท่านนั่งร้านเพื่อตกแต่งพระขนงพระประธานองค์ใหม่ เมื่อท่านสวมพระเกศพระประธานเสร็จท่านก็เกิดเป็นลม แต่ก็มีสติดีเอามือประสานในท่านั่งสมาธิจนหมดลมถึงแก่มรณภาพ ในอาการอันสงบสมกับเป็นผู้ฝึกจิตมาดีแล้ว ศิษย์เห็นท่านนั่งอยู่นานจึงประคองร่างลงมา จึงรู้ว่าท่านมรณภาพแล้ว รวมอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี ห้าสิบแปด พรรษา